หญิงตั้งครรภ์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ระหว่างพายุฝนเพื่อคลอดบุตร ต่อมาแพทย์แจ้งว่าสามีของเธอเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าระหว่างการคลอดบุตร เขายังเผยอีกว่าลูกของพวกเขามีภาวะเผือก ซึ่งเป็นภาวะทางพันธุกรรมที่ทำให้ขาดการสร้างเม็ดสี เกรกจึงถูกพาไปพบทารกที่กำลังเข้ารับการตรวจคลื่นสมอง แต่น่าเสียดายที่เมื่อเห็นทารกตัวซีด เขาเศร้าโศกเสียใจ จนปฏิเสธเด็กที่เป็นลูกของเขาเอง เรื่องตัดไปสองทศวรรษ ต่อมาที่นายอำเภอดัก และทีมของเขากำลังตรวจสอบการเสียชีวิตของชายสูง อายุคนหนึ่งที่บ้านไร่ พวกเขาระบุว่าชายคนนั้นเสียชีวิตจากอาการหัวใจวาย แต่อาจจะเป็นคนเผือก แต่ในระหว่างการค้นหาบ้านพวกเขาไปพบห้องใต้ดินที่ซึ่งพวกเขาพบเด็กชายคนหนึ่งซ่อนตัวอยู่ แม้ว่าพวกเขาจะพยายามเกลี้ยกล่อมก็ตาม แต่เขาก็ปฏิเสธที่จะสงสัยว่าเขากลัว ดัก จึงโทรหานักจิตวิทยาบริการเด็กชื่อเจสซี่ คาเวล เพื่อขอความช่วยเหลือ เธอมาถึงหลังจากนั้นไม่นาน และรีบไปที่ห้องใต้ดิน ซึ่งเธอพบว่าเด็กชายซ่อนตัวอยู่ในมุมมืด ผ่านการให้กำลังใจของเจสในที่สุด เด็กชายก็เข้าสู่แสงสว่างเผยให้เห็นผิวที่ขาวกระจ่างใสของเขา ชื่อจริงของเขาคือเจเรมี่ ริดแต่เขามีชื่อเล่นว่า พาวเดอร์ เนื่องจากสีผิวของเขาสดใส ทำให้พาวเดอร์ไม่เคยออกไปนอกบ้านเลย สักพักเจสซี่ก็ถามพาวเดอร์ว่าทำไมไม่ติดต่อตำรวจตอนปู่เสีย เด็กชายผู้น่าสงสารอธิบายว่าปู่เตือนเขาว่า ถ้าใครมาเห็นอาจถูกจับตัวไป จึงอยู่ห่างจากคนอื่นตลอดการศึกษาเขาได้สร้างห้องสมุดขนาดเล็ก และจดจำหนังสือทั้งหมดที่นั่นพาวเดอร์อ้างว่า เขาสามารถอ่านทุกย่อหน้าของหนังสือทั้งหมดที่เขาเป็นเจ้าของ ได้ยินว่าเจดเลือกหนังสือที่ท้าทาย ซึ่งปกติแล้วมีไว้สำหรับนักศึกษา และขอให้เขาอ่านหน้าใดหน้าหนึ่ง โดยเฉพาะพาวเดอร์อ่านย่อหน้าแรกของหน้านั้นอย่างประหลาดใจโดยไม่มีข้อผิดพลาดใดๆ หลังจากนั้นพาวเดอร์ก็พาเจสซี่ออกมาจากห้องใต้ดิน และเธอก็พาเขาไปที่หอพักของเด็กชายคนหนึ่ง เพราะตอนนี้เขาอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐ เมื่อพวกเขามาถึง เด็กชายคนอื่นๆต่างก็หลงใหลพาวเดอร์ ดูเหมือนไม่เคยเห็นใครเหมือนเขามาก่อน ในคืนนั้น ขณะที่พาวเดอร์กำลังทานอาหารเย็นที่หอพักแก๊งอันธพาลเดินเข้ามาหาเขาหัวหน้ากลุ่มจอนสั่งให้พาวเดอร์สวมช้อนที่จมูกพาวเดอร์หยิบช้อนขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ จากมือของจอนและเริ่มจัดการกับมัน เขาทำให้มันตั้งตรงบนโต๊ะ และดึงช้อนอื่นๆเข้าหามันอย่างง่ายดาย ทำให้เด็กผู้ชายทุกคนที่อยู่ตรงนั้นประหลาดใจ และพวกเขาคิดว่าพาวเดอร์เป็นของประหลาดบางอย่าง หรือหนังสือของเขาเล่มหนึ่งอาจเกี่ยวกับแม่เหล็กบอนอ ในทางกลับกันดักกลับบ้านหลังเลิกงาน และพบว่าสตีฟลูกชายของเขาอยู่ที่ประตู ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดของทั้งคู่ แสดงให้เห็นชัด ขณะที่พวกเขาเดินผ่านกัน โดยไม่พูดอะไรสักคำ ปรากฏว่า สตีฟมาตรวจดูเอมม่าแม่ที่ป่วยของเขา ซึ่งถูกกักขังอยู่บนเตียงเนื่องจากมะเร็ง ผู้ดูแลบอกดักว่า การได้เห็นลูกชายของพวกเขาทำให้เอมม่ารู้สึกถึงการรักษาที่ไกลเกินกว่าที่ยาแก้ปวดใดๆ จะให้ได้ ไม่กี่วัน ต่อมา POWDER ลงทะเบียนเรียนในโรงเรียนมัธยม และเข้าเรียนวิชาฟิสิกส์ระหว่างชั้นเรียน ศาสตราจารย์ริปเปอร์นี่สาธิตเครื่องมือที่เรียกว่า Jacob's Ladder ซึ่งสร้างกระแสไฟฟ้า เมื่อเปิดเครื่อง POWDER เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ และเริ่มสั่นอย่างกระทันหัน เครื่อง overload และปล่อยสายฟ้าอันทรงพลังใส่หน้าอกของ POWDER โดยตรงทำให้เขาลอยขึ้นไปในอากาศ ทำให้นักเรียนทุกคนในชั้นเรียนหวาดกลัวดอนเนลลี่ พยายามปิดเครื่องอย่างลนลาน แต่ก็ไม่ได้ผลเขาจึงทำลายมันด้วยเก้าอี้ในที่สุด ความวุ่นวายตามมานักเรียนทุกคนรีบออกจากห้องเรียนขณะที่ POWDER นอนหมดสติ อยู่บนพื้นด้วยความกังวลว่าเขาเสียชีวิตแล้ว โดนัลด์เดินเข้ามาหาเขา และสัมผัสร่างกายของเขา ศาสตราจารย์สัมผัสได้ถึงความรู้สึกแปลกๆ ซึ่งทำให้ขนแขนของเขายกขึ้น และพุ่งเข้าใส่เขา สถานะที่เปลี่ยนแปลงไปใน POWDER ฉากถัดไปถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วน ซึ่งโดนัลด์อธิบายเหตุการณ์ให้แพทย์ฟัง แต่ฝ่ายหลังไม่เชื่อว่าเป็นไฟฟ้าช็อตอย่างแรง ซึ่งปกติแล้วจะทำให้เด็กเสียชีวิต หรืออย่างน้อยก็เหลือแต่รอยไหม้ เครื่องหมายโดนัลด์พยายามโน้มน้าวหมอ โดยอธิบายว่าร่างกายของ POWDER ต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่า อิเล็กโทรลิซิส อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่มีขนตามร่างกาย ขณะที่ทั้งสองคุยกันต่อไปพยาบาลคนหนึ่งเข้ามาขัดจังหวะ และเผยให้เห็นว่า POWDER ได้หนีออกจากที่เห็นได้ชัดว่าเขากระโดดออกทางหน้าต่าง เมื่อไม่มีใครอยู่รอบๆ ในขณะที่ POWDER กำลังเดินไปตามถนนเมื่อเขาเจอลินเซ่ เพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่ง พวกเขาก็พูดคุยกันสั้นๆ ในขณะที่เพื่อนบ้านที่อยากรู้อยากเห็นกำลังสังเกตอยู่ POWDER ก็หันกลับมามองเพื่อนบ้าน และบอกลินซี่ว่าเขาสามารถได้ยินความคิดภายในใจของพวกเขา อย่างไรก็ตามเธอเชื่อว่าเขาเป็นเพียงภาพหลอนเนื่องจากไฟฟ้าช็อต หลังจาก POWDER นี้เดินทางต่อไปที่บ้านปู่ย่าตายายของเขา แต่ในที่สุดเขาก็ถูกจับโดยดักและดังกัน เพื่อนร่วมงานของเขา ซึ่งขอให้เขาขึ้นรถ เพื่อกลับไปที่โรงเรียนของเขา POWDER ได้พาไปที่ห้องประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับสติปัญญา อันล้ำเลิศของเขา ครูใหญ่มาเยี่ยมเขาเป็นการส่วนตัว และเปิดเผยว่าผลการทดสอบ ไอ คิว ของเขา ออกมาปรากฏว่า ไอ คิว ของ POWDER มีมากกว่า สามร้อย ซึ่งมากกว่าบุคคลที่ฉลาดที่สุดในโลกเสียอีก ประกาศว่าเขาเป็นคนพิเศษและไม่เหมือนใคร แต่ POWDER ไม่ได้สนใจเรื่องดังกล่าว และขอเพียงให้กลับบ้านได้ โชคไม่ดีสำหรับเขาเจสซี่เผยว่าเขาไม่สามารถกลับบ้านได้อีกต่อไป เนื่องจากบ้านเป็นของธนาคารในอนาคต ฉากนักเรียนมัธยมปลาย พร้อมกับดักและดันแคน ออกทริปตั้งแคมป์ในป่าในเย็นวันนั้น ขณะที่นักเรียนมารวมตัวกันรอบกองไฟที่กองไฟนั่งอยู่คนเดียว เห็นดักเดินเข้ามาหาเขาทั้งสอง เริ่มคุยกันพร้อมๆกัน พายุฝนฟ้าคะนอง เริ่มขึ้น และ POWDER กล่าวว่า เขาสามารถสัมผัสได้ถึงพายุในตัวเอง เขาแสดงออกว่าเมื่อเขาเห็นฟ้าแลบ เขารู้สึกว่ามีแม่เหล็กดึงดูดเข้าหามัน และเมื่อเขาได้ยินเสียงฟ้าร้อง เขาก็ฉี่รดกางเกงนึกถึงคุณยายของเขาที่บอกเขาว่านี่คือพระเจ้า แม้ว่าเขาจะไม่เชื่อก็ตามว่าแม่ของเขาถูกฟ้าผ่าขณะตั้งท้องเขา ซึ่งดูเหมือนจะเป็นสาเหตุของอาการพิเศษของเขา เช้าวันรุ่งขึ้น POWDER ของเขาเดินเตร่อยู่ในป่า เขาถูกรังแกโดยจอห์นและมิชเข้ามาหา โดยไม่มีเหตุผล จอห์นเล็งปืนไปที่ POWDER โดยพูดว่าว่าเขาสามารถฆ่ามันได้ในทันทีและที่นั่น อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะเหนี่ยวไกปืนเสียงปืนดังขึ้นในระยะไกลเบี่ยงเบนความสนใจของทุกคน พวกเขารีบวิ่งไปตามทิศทาง และพบว่าดังกันยิง POWDER กวางได้รับความเสียหายอย่างมากจากภาพที่เห็น ในขณะที่เขาสามารถเห็นอกเห็นใจสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวด และความกลัวของกวางที่กำลังจะตายว่าเกี่ยวอะไรกับฟ้าผ่า เมื่อเขาทนไม่ได้อีกต่อไป เขาก็คว้าข้อมือดันแคนด้วยมือข้างเดียว ในขณะที่วางอีกอันไว้บนคอของกวาง POWDER ส่งความรู้สึกเจ็บปวด และความกลัวของกวางไปยังดันแคนทำให้กวางตัวหลังกระตุกอย่างรุนแรง ผลกระทบทำให้จอห์นเล็งปืนไปที่ POWDER โดยเรียกร้องให้เขาปล่อยตัวเจ้าหน้าที่ แต่ตัวเอกของเราเพียงแค่จ้องมองเขาในตา และยังคงทรมานดันแคนต่อไปจอห์นโกรธ จัดเหนี่ยวไก แต่มิชเข้าแทรกแซงทันใดยกปืนขึ้น และช่วยชีวิต POWDER ในที่สุดหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้ POWDER ถูกนำกลับไปหาเจสซี่ ซึ่งถามเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอเป็นห่วงเขาจริงๆ ความเป็นอยู่ และสภาพจิตใจ แต่ POWDER ไม่สนใจคำถามทั้งหมดของเธอ และระบุว่าเขาต้องการกลับบ้านเมื่อไหร่ เธอไม่ยืนยันว่าเขาโกรธและเผลอปล่อยพลังของเขา โดยไม่ได้ตั้งใจทำให้แว่นตา และแสงแตกเป็นเสี่ยงๆ จากนั้นเขาก็เดินจากไปอย่างมั่นใจว่าเจสซี่ไม่สามารถรักษาเขาไว้ที่นั่นได้นาน ในขณะเดียวกันดักก็กลับบ้านและพบกับหมอประจำครอบครัวที่อัปเดตถึงอาการที่แย่ลงของภรรยา และความเจ็บปวดอย่างใหญ่หลวงที่เธอต้องทน แม้ว่าดักจะไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงเลือกที่จะรั้งเขาไว้ เขาเชื่อว่าต้องมีเหตุผลที่หมอบอกเขาว่า เขาไม่มีวันรู้เหตุผล เพราะภรรยาของดักไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพื่อสื่อสารว่าวันรุ่งขึ้น POWDER นั่งอยู่คนเดียวในห้องอาหาร เมื่อโดนัลด์เดินเข้ามาหา เขาศาสตราจารย์เปิดเผยว่า เขารู้สึกถึงพลังงานที่แตกต่างในตัวเอง เมื่อเขาสัมผัส POWDER ในเหตุการณ์ก่อนหน้าในชั้นเรียน เขาอธิบายว่าพลังงานมีพลังมหาศาลทำให้เขารู้สึกอ่อนเยาว์อีกครั้ง เขายังพูดถึงทฤษฎีของไอน์สไตน์ที่กล่าวว่า ถ้าคนคนหนึ่งใช้สมองหนึ่งร้อยส่วนพวกเขาสามารถทำสิ่งที่เหนือจินตนาการได้ บางที POWDER ก็สามารถทำได้ ซึ่งอธิบายถึงพลังอันเหลือเชื่อของเขา โดนัลด์จึงแสดงความปรารถนาที่จะเป็นเพื่อนกับ POWDER เพื่อให้เขาได้รับ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเขา เด็กชายที่หวาดกลัวมีสีจางๆในตอนแรก แต่ในที่สุดเขาก็ตกลง ในทางกลับกันดักไปเยี่ยมบ้านของดันแคน และสังเกตเห็นว่าเขาได้นำอาวุธปืนทั้งหมดออกจากบ้าน แม้จะเป็นแฟนตัวยงของการล่าสัตว์ เมื่อถูกถามถึงเหตุผลดันแคนกลายเป็นอารมณ์ และแบ่งปันประสบการณ์ของเขาที่รู้สึกถึงความเจ็บปวดของกวางเมื่อ POWDER ถูกส่งไปให้เขาเขาอธิบายว่ามันเป็นความรู้สึกที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ราวกับว่าตัวเขาเองกำลังจะตายดันแคนยอมรับว่าเขารู้สึกบอบช้ำจากเหตุการณ์ที่เขาไม่สามารถทนถือปืนได้อีกต่อไป เมื่อได้ยินทั้งหมดนี้ ดักตระหนักว่า POWDER มีความสามารถพิเศษและสิ่งนี้ทำให้เขามีความคิดที่จะตัดสินใจรับความช่วยเหลือจากเด็กชายในการสื่อสารกับภรรยาที่ป่วยหนักของเขา ต่อมาดักจะนำ POWDER ไปที่บ้านของเขา และแนะนำให้เขารู้จักเอมมาภรรยาที่ป่วยของเขา POWDER แตะที่หน้าผากของเธอเบาๆ เจาะลึกเข้าไปในความคิดของเธอ และถ่ายทอดความคิดของเธอ ไปยังนายอำเภอผ่านการเชื่อมต่อทางโทรจิตของ POWDER ดักรู้ว่าภรรยาของเขายังมีชีวิตอยู่ เพราะเธอไม่ต้องการจากไปโดยไม่สวมแหวนแต่งงานของเธอ และไม่ยอมคืนดีกับสตีฟ ลูกชายที่ห่างเหินกัน เธอทำให้ดักนึกถึงความทรงจำอันล้ำค่าในวัยเด็กของสตีฟ เมื่อพวกเขาเล่นด้วยกันในหิมะ และเธอทำแหวนแต่งงานหาย เมื่อได้ยินว่า ดักเล่าว่าสตีฟเคยกลับบ้านจากโรงเรียนทุกวัน และตามหาหิมะด้วยความหวังว่าจะได้ค้นหาแหวนแต่งงานของแม่ของเขา เอมม่าเผยให้เห็นว่าสตีฟได้พบแหวนแล้ว และมันถูกเก็บไว้ในกล่องเงินบนโต๊ะข้างเตียงของเธอตลอดเวลา ดักเต็มไปด้วยอารมณ์ท่วมท้น และเขาวางแหวนลงบนนิ้วภรรยาของเขาอย่างอ่อนโยน จากนั้นใช้มืออีกข้างแตะข้อมือของดัก เพื่อให้เขาได้ยินเสียงของภรรยา ดักแทบน้ำตาไหลกอดภรรยาของเขา และมั่นใจว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดีในวาระสุดท้ายของเธอ เธอลืมตาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะจากไปอย่างสงบหลังจากนั้นไม่นาน หลังจากที่สตีฟมาถึงที่เกิดเหตุ และดักก็กอดเขาแน่นทันที จากนั้นทั้งสองก็ละทิ้งความแตกต่างและคืนดีกันหลังจากหลายปีที่แยกกันอยู่ ต้องขอบคุณ POWDER ฉากนั้นเปลี่ยนไปที่งาน County Fair ที่ POWDER ได้พบกับลินเซ่ ดูเหมือนว่าเธอเป็นเพียงคนเดียวที่ปฏิบัติต่อเขาไม่เหมือนกัน หลังจาก POWDER พูดคุยกันเล็กน้อย ก็สัมผัสมือของลินเซ่ทำให้พวกเขาได้ยินความคิดภายในใจของกัน และกันระหว่างการแลกเปลี่ยนกัน ลินเซ่รู้ว่าพ่อของ POWDER ทอดทิ้งเขาเนื่องจากอาการเผือกของเขา เขารู้สึกแย่เธอปลอบโยนเขา และทำให้เขามั่นใจว่าใบหน้าของเขาสวยที่สุดในโลก จากนั้นเธอก็จูบเขาทันที ซึ่งดึงดูดความสนใจของผู้คนที่อยู่ใกล้เคียง โชคไม่ดีที่พ่อของลินเซ่สังเกตเห็นการกระทำดังกล่าว ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับ POWDER และทำให้เขาถูกดูถูกเหยียดหยาม นอกจากนี้เขายังเตรียมที่จะทุบตีเด็กชายผู้น่าสงสาร แต่โชคดีที่เจสซี่ ซึ่งอยู่ที่งานด้วยเข้ามาขวาง เธอขอโทษในนามของ POWDER และพาเขาไปในภายหลัง POWDER ที่อกหักกลับมาที่หอพัก และรวบรวมข้าวของของเขาตั้งใจจะหนีกลับไปที่ฟาร์มของเขา แต่ในขณะที่เขากำลังจะออกไป เขาได้ยินเด็กผู้ชายบางคนเล่นบาสเกตบอลด้วยความสงสัย เขาจึงเดินไปที่สนามเพียงเพื่อพบว่าจอห์นและแก๊งของเขา POWDER ไม่ต้องการทำอะไรกับพวกเขาดังนั้น เขาจึงพยายามออกไป แต่จอห์นพานขัดขวางเส้นทางของเขา และเอาหมวกของเขาไป จากนั้นเขาก็กล้าใช้พลังของเขา และเอามันกลับมา ตัวเอกของเราสามารถทำได้อย่างง่ายดาย แต่เขากลับเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของจอห์นและเผยให้เห็นอดีตอันเจ็บปวดของเขาจากการถูกพ่อเลี้ยงทารุณกรรมทำให้เห็นได้ชัดว่าจอห์นครั้งหนึ่งพ่อเลี้ยงเคยยึดหมวกที่เป็นของพ่อผู้ล่วงลับไปแล้ว และเยาะเย้ยเขาแบบเดียวกับที่เขากำลังก่อเรื่องกับ POWDER โชคไม่ดีที่สิ่งนี้รัง แต่จะทำให้จอห์นโกรธมากขึ้น และเขาตัดสินใจที่จะลงมือจู่ๆฝนก็เริ่มเท และจอห์นก็บังคับให้ลาก POWDER ข้างนอก เขาทำให้เด็กชายผู้น่าสงสารต้องขายหน้า โดยการเปลื้องผ้าเขาเปล่า และผลักเขาลงไปในน้ำโคลน เพื่อเพิ่มสีสันให้กับผิวซีดของเขา ซึ่งไม่สามารถทนต่อความอัปยศอดสูได้อีก ทุกคนสงบสติอารมณ์ได้ ยกเว้นจอห์นที่กังวลว่ามิชจะตรวจเขา และพบว่าหัวใจของเขาหยุดเต้น เขาใกล้จะตายจริงๆ โดยตระหนักในทันทีว่าสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นเต็มไปด้วยความเสียใจ ดังนั้นเขาจึงรีบดำเนินการและเริ่มทำ ซี พี อาร์ โดยใช้พลังของเขาโชคดีที่กระบวนการได้ผล และจอห์นได้รับการช่วยชีวิตให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง สิ่งนี้สร้างความประทับใจให้กับผู้รังแกทุกคน โดยเฉพาะมิช ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจช่วยเขาเขาช่วย POWDER ขึ้นยานพาหนะที่มุ่งหน้าไปยังฟาร์มของปู่อย่างลับลับเพื่อให้เขาหนีไปได้ โชคร้ายที่เมื่อ POWDER กลับมาถึงบ้าน เขาพบว่าทรัพย์สินทั้งหมดของเขาถูกธนาคารยึดไป ไม่นานหลังจากที่เจสซี่มาหาเขา เพื่อปลอบโยนและทำให้เขามั่นใจว่า เธอจะพบสถานที่ที่ดีกว่า ซึ่งเขาจะได้รับการยอมรับและเข้าใจ ซึ่งไม่เหมือนตอนนี้ที่โดนัลเข้าร่วมกับพวกเขาด้วย และขณะที่พวกเขาเตรียมจะจากไป พวกเขาได้พบกับดัก และดันแคน ซึ่งอยู่ด้านนอกของเจสซี่ ขอให้ดักช่วยกระตุ้นให้เขาปล่อยเด็กไปอย่างน่าประหลาดใจ เจ้าหน้าที่เห็นด้วยว่า POWDER ช่วยให้เขาคืนดีกับลูกชายที่หายสาบสูญไปนาน ขณะนั้นพายุฝนฟ้าคะนองก็ปะทุขึ้น และ POWDER ก็เริ่มวิ่งเข้าไปในสนามพร้อมกับทุกคนที่ตามหลัง ทันใดนั้น สายฟ้าฟาดเข้าใส่เขาในที่สุดกลืนกินเขาด้วยแสงวาบตาบอด หนัง สรุปเมื่อเมฆปล่อยเสียงคำราม ดังกึกก้องเป็นครั้งสุดท้าย POWDER ได้กางเกงของเขาอีกครั้ง ฉันหมายความว่าเขาไปถึงสวรรค์แล้ว